กรณีที่เกิด ความขัดแย้งไทยกัมพูชาแบบนี้นะครับ เราต้องถือว่าการปกป้องอธิปไตยของชาติ การปกป้องชีวิตทรัพย์สินของเจ้าหน้าที่และของประชาชน รวมทั้งการเยียวยาประชาชน เป็นภารกิจ ร่วมกันของ ทุกพรรคการเมือง ในประเด็นอย่างนี้ไม่มีเรื่องรัฐบาลไปทางฝ่ายค้านก็จะต้องไปอีกทาง แต่ทีนี้พอมาโยงกับเรื่อง การยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจและการยุบสภาเนี่ยคือเอาง่ายๆเลยนะครับ ถ้ามีผู้อพยพจากบ้านตัวเองออกมา เป็นหลายแสนคนเนี่ย และไม่รู้ว่าเรื่องนี้จะ ผ่อนคลายไปหรือคลี่คลายไป อย่างไรเมื่อไหร่ การเลือกตั้งจะเกิดขึ้นแบบทันทีทันใด ยังไม่ได้ มันจะไปมีปัญหาว่าจะไม่สามารถเลือกตั้งทุกหน่วยเลือกตั้ง ได้ในวันเดียวกัน เฉพาะเรื่องนี้เรื่องเดียวเนี่ยก็ต้องทำให้คิดแล้วว่าการยุบสภาแบบรวดเร็วเช่นนึกอยากจะ ยุบสภาขึ้นมา ก็คงไม่ทำและก็ไม่ควรทำและนอกจากนั้นก็ยังมีว่าถ้ายื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจควรจะยื่นเร็วแค่ไหน ช่วงนี้มีเรื่องรัฐธรรมนูญนั่นก็เป็นส่วนหนึ่ง เราคงไม่อยากเห็นภาพว่าครม.ทั้งครม.หรือรัฐมนตรีที่รับผิดชอบเรื่อง ไทยกัมพูชาทุกกระทรวง มาอยู่ที่สภาเพื่อมาชี้แจงในการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ในขณะที่เหตุการณ์ยังตึงเครียดมีการปะทะกันอยู่อย่างนี้ การทำหน้าที่ของฝ่ายค้านก็ต้องเชื่อมโยงกับสถานการณ์ที่เป็นจริงทำแล้วจะมีผลต่อ การแก้ปัญหาบ้านเมืองอย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าคือการยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจเป็นหน้าที่เป็นสิทธิ์ของฝ่ายค้านแน่ แต่ว่าก็คงจะต้องดูเวลาที่เหมาะสมและคำนึงว่าจะเกิดผลต่อปัญหาเฉพาะหน้าของประเทศยังไง เกิดผลต่อการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญยังไงนะครับ แต่ว่าที่พูดอย่างนี้ก็คงไม่ได้หมายความว่า รัฐบาลบริหารยังไงก็ได้บริหารล้มเหลวยังไงก็บริหารไปฝ่ายค้านก็ควรจะปล่อยให้บริหารไปเรื่อยๆก็คงไม่ใช่นะครับ ถ้าการยุบสภาเกิดไปทอดเวลายาวออกไป กลายเป็นการทำประชามติกับการเลือกตั้งไม่เป็นวันเดียวกัน ก็จะเป็นปัญหาไปอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้น